วิญญาณมันก็เลยไม่ใช่เรา ถ้ามันเห็นจนป่านนี้แล้วอะไรอะไรมันก็ คือที่อาจารย์บอกว่า จะเอาไปด้วยจะเอาไปด้วยนี้นะ โยมอ้วนสามารถพูดได้หรือยัง จะเอาไปด้วยเหรอ ถ้าเราถ้าเราไม่เห็นเนี่ยมันพูดไม่ได้ เพราะพูดไปมันก็พูดภายใต้ความไม่รู้มันไม่ชัด มันพูดภายใต้ความไม่รู้คำคำนี้มันจะกลายเป็น คำโกหก งงไม่หนงคือเราไม่รู้ที่จะทิ้งอ่ะ อ่า บางคนรู้แล้วถ้าพระโสดาบันรู้ที่จะทิ้งแล้วแต่บอกแต่ก็ยังเสียดายอยู่นะมันก็เพิ่มมาอีกไง แต่ว่าถ้าเกิดคนมันถึงความไม่เสียดายแล้วมันเหลือแต่ตัว กรุณาที่ดำเนินไป ตราบเท่าที่มันยังไม่ตายเนี่ย มันก็พูดได้เต็มปากมันนะจะเอาไปด้วยอยู่นี่ มันไม่มีอะไรเอาไปด้วยได้สักอย่างหรอกเดี๋ยวตายไปมันก็ดับหมดแล้ว ความสงสารจะเอาไปด้วยได้ไหม ยมวนมาแต่ถ้ามันสงสารอยู่มันก็เป็นภพใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นภพแล้วเราจะเอาไปด้วยอีกนี่ ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นภพเป็นอะไรถ้าเราฝึกจนชำนาญ เราเห็นมันไม่ใช่เราแหละ การปฏิบัติธรรมภายใต้ความเป็นเรามันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้ใครเป็นอริยะได้ อย่างเปี่ยมถามว่านั่งสมาธิแล้วมันเกิดแสงสว่างแล้วมีความสุขนะนั่นแหละตัวเราแหละ โอ้แบบนี้เนี่ยเป็นกันเยอะแยะเลยอาจารย์ปฏิบัติธรรมเราเห็นนั่นเห็นนี่ เห็นแล้วมีสุขมีทุกข์ไหมล่ะก็เหมือนเดิม บางคนบอกว่าปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมมาเห็นตัวเอง ไอ้ตัวเองนั้นมันมาจากไหน ก็เห็นตัวเองอ่ะนั่งมองตัวเองอ่ะอีกตัวหนึ่งมันก็นั่งอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวมองก็เนี่ยก็อีกตัวหนึ่งก็นั่งอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งก็นั่งอยู่อย่างนี้ แล้วบอกมันมาจากไหนตัวนั้นอ่ะ เป็นเราไหม มันก็แค่ปรุงแต่ง อยู่ในภวังค์อยู่ในปรุงแต่งตกลงมีสุขมีทุกข์ไหม มีตัณหาไหม แล้วจะมีมันทำไม ก็นั่นสายของภพมันก็เกิดภพก็เกิดจะพอใจไม่พอใจ อริยะมันอยู่แค่แค่เนี้ย แค่ที่เราเข้าใจว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ มันก็เลยไม่สนใจอะไรไอ้ที่คุณเล่ามาทั้งหมดนะมันของเด็กน้อยของเด็กน้อยมันเล่น ถ้าเกิดคุณไม่ปลงคุณก็ไม่ปลงคุณก็ไปดีใจเสียใจกับมันอยู่นั่นน่ะคุณเกิดทีเดียว คุณเกิดสิ่งอย่างนั้นน่ะแค่ครั้งเดียวคุณจะจำมันตลอดชีวิตแล้วก็อยากได้มันรู้สึกมันดีคุณก็โหยหามัน สุดท้ายคุณก็เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะมันไม่จบไม่สิ้นแต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็ไม่ใส่ใจอันนี้มันถึงจะเป็นความว่างว่างที่สุด คือเราไม่ได้ไปอะไรกับมันเราปรุง อะไรมันเกิดมันก็แตกดับเป็นธรรมดา มันก็เลยเป็นว่างอย่างยิ่งเลยอันเนี้ย คือความดับเย็นความดับเย็นในทุกสิ่ง มีพระองค์หนึ่งไปถามพระสารีบุตรถามไม่ตรง ถามไม่ตรงพระสารีบุตรก็เลยตอบไปอีกแบบหนึ่ง ตอบไปอีกแนวหนึ่งแล้วแกก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้า แกไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตร ปฏิญญาณพระอรหัตผลอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันผิดถ้าเกิดพระสารีบุตรพูดอย่างนั้นเนี่ยมันผิดมันไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเลยบอกให้พระองค์นั้นน่ะไปตามพระสารีบุตรมาบอกเราเนี่ยเรา เราสั่งให้มา พระองค์นั้นก็รีบไปตามมา พอตามมาพระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เลยบอกว่า ข้าพเจ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้ปฏิญญาณความเป็นพระอรหันต์อย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยถาม ถามว่า ชรากับมรณะ อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นเหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ชาติพระเจ้าข้าชาติคือการเกิดเป็นเหตุของชราและมรณะ อะไรเป็นเหตุดับของชราและมรณะก็ชาตินั่นแหละชาติมันดับชรามรณะมันก็ดับ ชาติมีเหตุเกิดไหมสารีบุตรชาติก็มีเหตุเกิดอะไรเป็นเหตุเกิดของชาติ อะไรหนุ่ม ภพภพเป็นเหตุเกิดของชาติถ้าไม่มีภพชาติมีได้ไหม ไม่ได้ อะไร เราภพมีเหตุเกิดไหม ภพก็มีเหตุเกิดเหตุเกิดของภพคืออะไร อุปาทาน ถ้า ไม่มีอุปาทานจะมีภพได้ไหม ในพระพุทธเจ้าก็พูดถอยลงไป ถึงเหตุเกิดของแต่ละระดับระดับ จนกระทั่งถึงเวทนาพอมาถึงเวทนาพระสารีบุตรรวบเลยรวบทีเดียว สิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือท่านพูดไอ้ตัวเนี้ย ว่า เวทนา ทั้งปวงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ล้วน เป็นทุกข์ งงไหมหนุ่ม ตัวเวทนาทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ตกอยู่ในสภาพทุกข์ทั้งนั้นเลยคือมันแตกสลายนั่นแหละ มันเกิดแล้วมันก็ดับนะเวลา พระสารีบุตรเพิ่นพูดถึงอารมณ์สมาธิเพิ่นก็เลยว่าอะไรไม่เคยเกิดมันก็เกิด อะไรมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป แยแสไหมยมวัด คำพูดของพระอรหันต์นี่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้แคร์ คือให้รู้เฉยๆว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับ พอมันมันรู้มันเกิดแล้วก็ดับเราไม่แยแสกับมันแล้วมันมีอะไรคาใจไหม อ่าแล้วกลุ่มที่บอกว่าอุ้ยเมื่อคืนนะอู้อู้เนี่ยเกิดไหมโยมวันว่า เกิดแล้วจะมีมันทำไมอ่ะใช่ไหม เออแล้วเราจะไปอะไรมันทำไม นั่นแหละ ถ้าเราเห็นเห็นตัวภพแล้วก็ทิ้งได้เห็นตัวชาติแล้วก็ทิ้งได้ เห็นชาติก็ทิ้งได้ภพก็ทิ้งได้ตัณหาก็ทิ้งได้ นะ พระสารีบุตรมาถึงเวทนาพระศาสดาถอยกลับมา มาถึงเวทนา เวทนามีเหตุเกิดไหม เวทนามีเหตุเกิดไหม ความเราละอะไรละความพอใจไม่พอใจในเวทนาเสียได้ เวทนาก็ดับ มันก็ดับ เพราะว่าความพอใจไม่พอใจมันก็เกิดตอนนั้นน่ะตอนกระทบใช่ไหมผัสสะ ท่านเลยรวบอย่างนั้นเลย ละความพอใจไม่พอใจ เพราะว่า ละได้ละยังไง ละยังไง ละด้วยสติ คำว่าสติเนี่ยมันหมายถึงระลึกระลึกถูกนะโยมอ้วน ตัวสติเนี่ยมันต้องเป็นสติสัมสัมมาสติสัมมาสติคือระลึกระลึกถูกระลึกถูกในเวทนาคืออะไร เวทนาเกิด เพราะผัสสะเวทนาตั้งอยู่เวทนาก็ดับไปเวทนาไม่ใช่เรา ดับไหม นั่นแหละสักแต่ว่าสักแต่ว่ามันมีกระบวนการของมันนี่เขาเรียกว่าสติ สติในเวทนาคือมันรู้ความจริงของเวทนาอย่างเงี้ยดับไหม ตกลงพระอรหันต์มีขั้นตอนไหม คือขั้นตอนนี้มันชำนาญแต่มันก็ถ้าเกิดมันจะแยกขั้นตอนก็ก็ก็คือเห็นเนี่ยเวทนามีเหตุเกิดเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับไปเวทนาไม่ใช่เรา เวทนาเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเวทนาเป็นทุกขังคือแตกสลายภาวะของอนิจจังกับทุกขังคือไม่ใช่เรา สักแต่ว่าไหม ก็ไม่แยแส ไม่แยแสไม่แคร์ไม่แคร์มันก็ไม่จับมาใหม่ มันก็เลยเป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยดับ การเกิดอีกยังไม่มีเป็นธรรมดานั่นแหละคือการพยากรณ์พระอรหัตผล ของพระสารีบุตรพระสารีบุตรท่านพยากรณ์พระอรหัตผลและนิสัยของคนผู้สิ้นจากการเวียนว่าย ไม่มีการเล่นลิ้น ถ้าใครถามว่าเธอถึงความเป็นพระอรหัตผลหรือยัง ตอบเลย เราสิ้นแล้ว เราสิ้นแล้วซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดเพราะอะไร เวทนาสักแต่เป็นเวทนาไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาภาวะนี้เราถึงแล้ว เราถึงแล้วอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่นะเนาะพวกเธอคิดไปเองแต่พอเวลาคุยกับพวกตัวเองก็พูดไปเหมือนตัวเองบรรลุ แต่พอมีคนอื่นมาถามก็เชใช้ไป แต่ว่าถ้าเป็นอรหันต์จริงๆ เพิ่นตรง ถ้าเขาถามก็พูดตรงๆมาแหละพูดตรงแต่ว่าสามารถอธิบายได้ ว่ามันดับยังไง ว่ามันดับไปยังไง ตัว ตัวชราตัวมรณะดับเพราะไม่มีชาติชาติมันดับ ชรามรณะเลยไม่มี ชาติไม่มีก็เพราะตัว อุปาทาน ตัวภพมันไม่มีภพมันไม่มีก็เพราะตัวอุปทานมันไม่มีอุปทานมันไม่มีมันไม่มีก็เพราะตัณหามันไม่มีตัณหามันไม่มีก็เพราะ เวทนามันไม่ปรากฏมันสักแต่ว่าเวทนาไม่ปรากฏเพราะมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่ว่าเวทนาเกิดเวทนาตั้งอยู่เวทนาดับไป มันก็เลยเป็นสักแต่ว่าจบเลย การเกิดอีกย่อมไม่มีสำหรับเราพระสารีบุตรท่านพูดมาถึงเท่านี้ การปฏิญญาณพระอรหัตผลของพระสารีบุตร <coughs> พระศาสดาก็เลยรับรอง รับรองคำของพระสารีบุตรพูดถึงความสิ้นจากอาสวะ พอเข้าใจไหมหนุ่ม มันก็เป็นอย่างนั้นพอเข้าใจตัวนี้ไหมที่พูดนี่คือพอเข้าใจคำว่าสติไหม สติคือมันระลึกถูกอย่างนี้นะ มันเลยดับภพมันก็เลยดับ ทีนี้คนไม่มีตาในมันจะดับได้ไหมล่ะ ไม่สามารถดับได้ คนที่ยังวิ่งแล่นอยู่ต่อให้ชอบปฏิบัติก็ตามแต่ยังมีวิญญาณเป็นตนอยู่นี่เขาจะดับภพได้ไหม ดับไม่ได้เขาได้แต่อารมณ์ใหม่เฉยๆอย่างมากก็คืออุเบกขาลมที่เขาได้อะ อุเบกขาลมเพราะเขาปล่อยรูปขันธ์เขาปล่อยเวทนาขันธ์ เขาปล่อยสัญญาเขาปล่อยสังขารแต่เขาไม่ปล่อยตัวเอง เขาไม่ปล่อยใจ เขาไม่เข้าใจว่าใจไม่ใช่ตนเองสุดท้ายเขาก็ได้ใจที่เป็นอุเบกขา ตั้งอยู่ นั่นแหละคือ ทัศนะของปุถุชน ที่ฝึกตนแต่ไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่มีสัมมาญาณ ต่อให้ใครต่อใครว่าเพิ่นเป็นอรหันต์ก็ ในภาวะความเป็นจริงก็ไม่ใช่อรหันต์เพราะว่าภพยังปรากฏอยู่ ชราตัวชรามรณะ ยังปรากฏเพราะอาศัยชาติยังมีชาติยังมีเพราะอาศัยภพยังมี ภพมันตัวนี้มันมีมาเพราะความสำคัญว่า วิญญาณเป็นตน ตัวนี้ยังไม่ถูกแก้ ยังไม่ถูกแก้แล้วมันจะสิ้นภพมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อันนี้หลักการตัวเป็นสัจธรรมเลย เป็นสัจธรรม ไม่มีใครเถียงได้หรอกมันเป็นอยู่ปรากฏอยู่ โดยธรรมดาของมัน อ่ารับพร <coughs> ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิโปเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเบโปเรนตุสังกัปปา จันโดปนารโสยถามณิโชติราโสยถา สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภาวาอาภิวาดันนาสิลิสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภาวตุสาปมังคาลังลาคัน คเนวตา มุนทานุภาเวนะสดาโสทิภาวะตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภาวะตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังลาคันตุสัพพเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัตดาโสติภาวันตุเต